ดมสุขด้วยอำนาจและบารมีเก้าเจ้าผู้จิตธรรมนำหนึ่งแผ่นดินเมือง หวยพุ่งด้วยอานุภาพความปราดเปรื่อง แน่นหนัก เรืองปัญญา ปฐมเจ้าผู้จิตธรรมนำหนึ่งแผ่นดินเมืองขุขันธ์ ตากระจะพระยาไกรภักดีศรีนครลำดวน ลำดับที่สองปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เจ้าเมืองผู้เป็นทหารเอกคู่บารมีของตากระจะ ผู้นำที่เลื่อนการตั้งเมือง จากบ้านปราสาทสี่เหลี่ยมโคกลำดวน มาตั้งอยู่ณเมืองขุขันธ์ในปัจจุบัน ท่วงท่าทรนงชาตินักรบ มือขวากำด้ามดาบ ถนัดสะบัดดาบด้วยมือข้างซ้าย เกียรติภูมิรบอันลือลั่น เสนอสนองปัจจุบันอันแกร่งกล้า เชียงขัน พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ลำดับที่สามปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าเมืองผู้นำความเรืองสมบูรณ์สู่เมืองขุขันธ์งามดุจดังจันทร์กระจ่างฟ้าแผ่นดินเพียบพรั่งพร้อมบริบูรณ์สลักแน่นรักอันหมายมั่น ท้าวบุญจันทร์พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ลำดับที่สี่ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม เจ้าเมือง ผู้นำอิทธิมั่งคั่งทั้งโภคทรัพย์ โชคสมบัติแก่ผู้คนเมืองขุขันธ์ อำนวยอัศจรรย์และการฝันใฝ่เลี้ยงชีพตน พระสังขบุรี พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ลำดับที่ห้า ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม เจ้าเมือง ผู้รู้แจ้งในภูมิพื้นเมืองตน บรรจุบำรุงนำทุกแห่งหนอุดมสุข เปรื่องปราดลึกล้ำ ครอบธรรมครองคนทั่วหน้าค้ำสมัย เท้าใน พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ลำดับที่หก ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม เจ้าเมืองผู้นำแผ่นดินผุดพองยองใหญ่ ไพร่พลพรั่งพร้อม บ้านเมืองสรรพสิ่งรายรอบอุดม เช้าค่ำรื่นรมสดับเทศบูชาธรรม ท้าวนวล พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ลำดับที่เจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เจ้าเมือง ผู้นำการแตกตัวรุ่งโรจน์สู่เมืองขุขันธ์ จุดประกายทำระบัดไม้ใหญ่เติบโตแตกกิ่งก้าน แผ่คลุมห่มเมืองร่มเย็น ท้าวกิ่ง หลวงภักดีภูธรสงคราม ลำดับที่แปด ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก เจ้าเมืองผู้นำพองเรืองแห่งเวียงวังอาบทาเมืองขุขันธ์ อุทิศบันดาลอัศจรรย์สนอแวว แผ่นดินเพลิดแพร้วพรรณราย ท้าววัง พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ลำดับที่เก้า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เจ้าเมืองลำดับสุดท้าย และเป็นผู้ว่าราชการเมืองขุขันธ์คนแรก ได้รับโปรดเกล้าพระราชทานนามสกุลขุขันธิน ยืนองอาจทรนงจำหลักอำนาจด้วยปืนไฟ ปัญญาอันปราดเปรื่องคมอำนาจดุจคมแหลมเหล็กกระสุน นำเรื่อเรืองเมืองแห่งปัญญาวิวัฒน์ ท้าวปัญญาพระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ววิบวับรับดาวอันพราวพร่าง แจ่มกระจ่างกลางเมืองเรืองทุกหน รอยอดีตขีดปัจจุบันบรรพชน นบกราบกรานแนบกมลทุกห้วงใจ
พี่จะกลับไปทำงานเลยเหรอ พักรักษาตัวให้หายดีก่อนเถอะนะ นะพี่
ก็พี่ยังเป็นห่วงเพื่อนๆนี่นา ไม่รู้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
เออ พี่กล้า ตอนที่พี่สลบไป พี่ยุทธ พี่ชายพี่โทรหาทุกวันเลย
เอ้าเหรอ แล้วตอนนี้พี่ยุทธอยู่ที่ไหน
เห็นว่ากำลังฝึกนักศึกษาวิชาทหารอยู่จ้ะ
งั้นพี่ขอโทรศัพท์โทรหาพี่ยุทธหน่อย
ฮัลโหลว่าไงนวลไอ้กล้าเป็นไง
พี่ยุทธ นี่ผมเอง
อ้าวเฮ้ยไอ้กล้า ฟื้นแล้วเหรอ อึดน่าดูเลยนะเอง รู้ไหมตอนเองหลับไปอ่ะ ทุกคนเป็นห่วงเองแค่ไหน ไอ้นวลเมย์เองก็กลัวเองไม่ฟื้น แต่ก็พี่พี่รู้จักเองดี นักสู้แบบเองยังไงก็ต้องฟื้นขึ้นมา แล้วจากนี้เอาไงต่อวะ
ก็อยากรีบกลับไปฐานครับพี่
ใจเย็นไอ้น้องไม่ต้องห่วง กองทัพเราเอาอยู่ เองรักษาตัวให้หายดีแล้วค่อยว่ากัน ว่าแต่ฟื้นมาแล้ว อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
อยากฟังเพลงชาติไทยเพราะๆครับพี่ เห็นนวลว่าพี่กำลังฝึกนักศึกษาวิชาทหารอยู่ ฝากน้องๆมันร้องให้ฟังหน่อย เอาให้เพราะให้ดังเหมือนเพลงชาติไทยที่ภูมะเขือเลยนะพี่
บ้าไอ้นี่ ฟื้นมาแทนที่จะถามหาข้าวปลาแต่ถามหาเพลงชาติเลือดและชาติของเอง มันสุดๆจริงๆ พี่โคตรภูมิใจเองเลยว่ะ แล้วพี่บอกเลยนะ ว่าคนไทยทุกคนโคตรภูมิใจ และไม่ใช่แค่กับเอง แต่กับทหารกล้าทุกคนที่ชายแดน
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยจงเจริญ ชัย
สมสุขด้วยอำนาจและบารมีเก้าเจ้าผู้จิตธรรมนำหนึ่งแผ่นดินเมือง นำหนึ่งแผ่นดินเมืองขุขันธ์คือมหาบุคคลผู้กล้าหาญเปรื่องปราดและเที่ยงธรรม คุณูปการอันใหญ่หลวงนี้ได้ปกครองดูแลเมืองขุขันธ์ให้รุ่งเรืองมาตามลำดับดังนี้ ได้เสกสร้างเมืองขุขันธ์แห่งนี้ ให้ผุดพองอำไพ และเจ้าเมืองขุขันธ์ทั้งเก้า พร้อมทั้งบรรพชนเมืองขุขันธ์ ได้ใช้เหงื่อ เลือด และน้ำตา เพื่อรักษาเมืองนี้ไว้ สายแสงทองส่องสะท้อนผืนดินอันเรืองงาม วันเวลาแห่งความอาบรื่นชื่นสุขใต้ร่มพระบารมี บนแผ่นดินจักรีนี้ และเป็นบุญยิ่งนักแล้ว ที่เราชาวอำเภอขุขันธ์ และพสกนิกรจังหวัดศรีสะเกษทั่วสารทิศ ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขสืบมา เมื่อครั้งอดีตที่บรรพบุรุษได้สละร่างฝังชีวิต ปกปักรักษาผืนแผ่นดินถิ่นเกิด ล่วงสู่กาลสมัยแห่งความเจริญรุดหน้า ของสยามประเทศมาสู่ปัจจุบัน ณคืนวันที่สายแสงดาวพร่างพราย ทอประกายฉายสะท้อนผืนดินแลผืนฟ้า ในวาระพิเศษแห่งการน้อมรำลึกคุณงามความดี คุณค่าเมือง คุณค่าบรรพชน และสำนึกในผืนแผ่นดินถิ่นนี้